เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะฮะอ่ะมาดูเรื่องของพลอยเชอร์มาน
ครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกกันว่ากล่าวถึงละครหนึ่งเรื่องนะครับผมละครเรื่องแนว
อืมอืม
romantic comedy นะครับกับเรื่องนี้นะครับมาดามดัน
มาดามดัน
นะครับ ของค่ายบอดคาสต์นะครับไทยเทเลวิชันนะครับเมื่อวานก็มีการบวงสรวงกันนะครับโดยเรื่องนี้นะครับนางเอกได้รับบทบาทโดยคุณพลอยเชอร์มาน
อืม
มาประกบกับน้องชายฝาแฝดหนูเองคุณมาริโอเมาเลอร์
เฮ้ยน้องชายก็พอมั้ง
น้องชายฝาแฝดเลย
เออเอาฝาแฝดนะฮะเออ
เขาบอกว่าเฮ้ยมาริโอเมาเลอร์หนูบอกไม่ได้อันนี้มาริโอเมาแล้ว นะครับแล้วก็มีคุณอั๋นพี่อั๋นนะครับวิทยานะครับผมที่เป็นท่านชายโปรตุเกสมณีสวัสดิ์เพิ่งอวสานไปเมื่อวานนะครับ
อ่ะ มณีสวัสดิ์ไง แล้วใส่หน้ากากทำไม
ก็ ใส่หน้ากากคืออย่าเพิ่งตกใจว่าเป็นอะไรหรือว่ามีเชื้ออะไรรุนแรงหรือเปล่าแค่ไม่สบายนิดหน่อย
อืม
เป็นหวัดเจ็บคอไม่มีเสียงหนูเหมือนหนูตอนนี้เลยหนูก็ไม่มีเสียง หมอไม่อยากให้พูดเยอะนะครับตอนแรกน้องก็บอกเอ่อคุณพลอยก็บอกว่า ไม่ให้สัมภาษณ์ด้วยซ้ำทำไมจะมาอดใจไม่ไหวก็ต้องให้สัมภาษณ์นักข่าว
อืม
นะครับแล้วก็คือก่อนนั้นเนี่ยเขาอยากจะอธิบายถึงประเด็นที่ว่ามีคนมาเมาส์เขาว่าแกล้งป่วยแกล้งเป็นลม
อืม
เมื่อคืนนะครับคุณพลอยก็เลยโพสต์ภาพลงไอจีนะครับรูปโชว์ก้น หมอฉีดยาสยบข่าวเมาส์ไปเลยว่าป่วยจริงหรือป่วยปลอม
โอ้นี่อย่างนี้เลยนะ
นั่นนะฮะ เห็นไหมฮะ
โอ
นี่
้พี่ก็เคยโชว์นะตอนน้ำท่วมสองปีก่อนนะที่หมอมาฉีดบนโต๊ะเนี่ย
ครับ
โชว์อยู่ตรงนี้เลย
ไม่เห็นมีใครดูเลย
ตอนนั้นพี่ยังไม่มีไอจี มีรูปปะล่ะเอารูปมาสิ
เออ นี่ขนาดนี้เลยนะฮะ
ไปฟังคุณพลอยสัมภาษณ์ครับ
อ่า
เดือนครึ่งเข้าออกโรงพยาบาลมาห้ารอบแล้วอะไรเงี้ยเมื่อวานไปฉีดสเตียรอยด์มาเพิ่มอีกโดสหนึ่งมันมีปัญหาที่กล่องเสียงแล้วก็ ระบบทางเดินหายใจพวกโพรงจมูกทอนซิลอะไรเงี้ยตอนนี้ดีทุกอย่างแล้วเหลือแค่ว่ากล่องเสียงตอนนี้พูดจาก็ต้องแบบ ไม่ไม่ตะโกนไม่ใช้เส้นเสียงเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็แบบต้องพูดแบบหนีบๆอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืมนี่ไงฮะ อ่า
เขาซีกันนะสองคนเนี้ย
ซีกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ซีกันอยู่แล้วนะแก๊งเดียวกันนะครับ
ได้ข่าวว่ามีอีกคนหนึ่ง
ยังมีอีกคนหนึ่งนะครับผมที่เป็นสีสันนะครับขาดไม่ได้เลยครับพี่ชายชาตโยดมนะครับพลิกบทบาทจากที่เป็นพญาครุฑนะครับเรื่องนี้เป็นตุ๊ด
จากพญาครุฑ อุ้ย
เป็นแต๋วนะครับ
เป็นพญาตุ๊ด
ไม่ใช่ <laughs> รับบทเป็นแต๋วนะครับเป็นเจ้าแม่นักปั้นมือทองนะครับวิดไว้กระตู้หูมากๆนะครับ
เอ้ยล้อไข่เปล่า ล้อไข่เปล่าเจ้าแม่นักปั้นมือทองเนี่ย
ไม่มีล้อใคร
เดี๋ยวดูที่
นะไปดูว่าเขาปะทะกับ คุณพลอยเชอร์มานนะครับบทนางเอกเขาเล่นบทเป็นเจ๊เมี่ยง
เจ๊เมี่ยงเหรอ
เจ๊เมี่ยงรู้สึกยังไงคะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะเจเมี่ยงเองนะคะหรือว่าที่รู้จักกันในนามของเจเมี่ยงเจิดถ้าไม่เลิศเนี่ยเชิดใส่เลยนะคะ โอ้จะไปลำบากใจอะไรล่ะคะโอ้ยนี่มันสิ่งที่มันถนัดอยู่แล้วนะคะความในใจนะคะอยากจะปลดปล่อยมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ
อยากเล่นบทนี้มานานแล้ว
เป็นความฝันค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยนะคะแล้วก็เลิศมากเจิดตลอดเวลาค่ะ
วิกกี้เขาแซวไหมครับ
เขาแซวอะไรล่ะคะ เขาแซวไม่ทันแล้วนะคะถึงเวลาเขาจะด่าเราก็หนีก่อนเลยล่ะค่ะ
ไหม
พี่ยุทธขามองดูดีๆเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะนึกว่าเป็นพี่ยุทธนะคะแต่ว่าไม่ใช่นะคะนี่เจเมี่ยงเองนะคะหรือว่าถ้าบางทีเนี่ย เจเมียงอาจจะไม่ว่างเนี่ยอาจจะโทรหาพี่ยุทธสักนิดนึงนะคะพี่ยุทธว่างไหมคะถ้าพี่ยุทธว่างเนี่ยอาจจะมาเข้าฉากช่วยหน่อยนะคะหรือว่าเอ๊ะไม่แน่พี่ยุทธเป็นเจดันหรือเปล่าคะดูให้ดีๆนะคะคุณผู้ชม
วางยากันซะแล้ว
เจดันเจดันเจดันเจมิ
เอ อ
หนูนี่หนูเพิ่งเคยเห็นพี่ชายพลิกบทบาทนะพวกก่อนนะเนี่ยพี่มิกพี่มิกน้องชายพี่ชายเนี่ย
ไม่ ใช่ใช่ที่เล่นกับเบนซ์น่ะ
พี่มิก น้องหรือพี่เหรอ
ฮะ
พี่มิก
น้อง
น้อง
ค่ะ
พี่มิกเล่นกับพี่เบนนะโอ้โหหนูอินหนูเชื่อเลย
เชื่อเลยว่าเป็นทุกวันนี้ยังสงสัยอยู่
นี่มาแล้วนะนี่มานะลักษณะเป็นทั้งคู่หนูว่าแต่ปกปิดอยู่ไง
เอานี่ไง
ปกปิดอยู่
ไปวางยาเขาผู้แต่ชายเขาเล่นบทไหนเขาถึงบท
ถึงบทบอกได้เลยตีบทแตก
คือเป็นดาราที่เล่นเรื่องไหนปุ๊บถึงจริงๆ
จริงๆแล้ว
ดู
อ่ะ
มันทำ
เอ๊ะได้ข่าวใครฝากหนังอะไรมา
อ๋อ
มาอีชุบ มาฝากหนังให้ท่านผู้ชม
ท่านขุน ท่านขุนเจ้าขา ท่านขุนท่านขุนท่านขุนจะทิ้งชุ่มไป ชุ่มอยากจะบอกท่านขุนว่า
อะไรฮะ พี่บิน
ชุ่มไปดูหนังมาแล้ว
อะไรฮะ
รูปูรูปี
ไปดูทำไมรูโป กูจะล้ม
รูปีรูปู ปัญญาเรนูสาม
อ๋อ
สนุกมาก
พี่บิน
พี่บินหนังพี่บินทำปัญญาเรนูสาม
อืม หนังหนังใส
โกอินเตอร์ด้วย
ๆใช่ไหมฮะ
ไปถ่ายที่อินเดียประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อื
นะครับแล้วก็คือหนูอยากจะบอกว่าเขาเหมือนกับเอาวัฒนธรรมไปแลกเปลี่ยนกันอะ
ม อื
ความน่ารักของเด็กๆความใสของเด็กๆนะต้องไปดู
ม อืม
จริงๆน่ารักจริงๆ
ใช่ไหมฮะ
โดยภาษาอีสานมีด้วยนะ
อีชุ่มดูแล้วเหรอ
ดูแล้วค่ะ
อืมขุนยังไม่พูดเลย เอ้า
ท่านคุณอย่าลืมไปดูนะ รูปีรูปู
เฮ้ยอย่าดึงแรงตะกี้สงสารพี่หนุ่ยเลย
ทำไมอ่ะ
มันเจ็บ
เนี่ยหาว่าหนูทำอะไรเจ็บจับขาแค่นี้เจ็บพี่
ตะกี้มันจับอย่างนี้หรือเปล่า
พี่ก็ acting ทำให้คนดูเกลียดหนูไง
เอาดูสิฮะ
ทำให้คนดูแบบอุ้ยแก้พิยุทธแก้พิยุทธแต่ท่านนี่หนูเนี่ย ชุ่มโดน
สวัสดีครับ
ชุ่มโดนท่านขุนแกล้งอยู่ตลอดเวลา